สวัสดีครับ คงไม่พูดไม่ได้เรื่อง เซอร์วิสชาร์จ ที่เป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียอยู่ตอนนี้ ด้วยประสบการณ์ผมเกือบ สามสิบ ปี อยู่โรงแรมทำร้านอาหารมา คืออย่างนี้ฮะ อยากให้แยกสองมุม เรื่อง เซอร์วิสชาร์จ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่ ระบบ เซอร์วิสชาร์จ เนี่ยมันเป็นระบบมาจากต่างประเทศ เบื้องต้นเลยโรงแรมเขานำมาใช้ก่อนนะครับ ก็เลยมีต่อเนื่องมาจนลงถึงร้านอาหารภัตตาคารต่างๆแหละ เราจะมองอย่างนี้ครับว่า เซอร์วิสชาร์จ มันมีหรือไม่มี ผมอยากให้มองอย่างนี้ แน่นอนครับ ผู้บริโภคคุณลูกค้าไม่อยากจะจ่ายนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่ ไม่มีใครอยากให้มีอยู่แล้ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งผู้ประกอบการเจ้าของร้านอาหารก็อยากให้มี มันเป็นสองฝ่ายอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเรามองกันตรงไปตรงมานะครับว่าถ้าใครจะมี เซอร์วิสชาร์จ ส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะครับว่าให้เขียนบอกกันตรงๆเลยว่าร้านนี้มี เซอร์วิสชาร์จ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไป แต่ร้านไหนที่ไม่มีก็ไม่มีปัญหา แต่ทีนี้เรามองอย่างนี้เสร็จลูกเราเลยเห็นเลยว่าร้านไหนมีผู้บริโภคฝั่งบริโภคจะได้มองเห็นแล้วว่าโอ้เขามีเนาะสมเหตุสมผลที่เขามีนะ ราคาอาหารเขาโอเค อาหารเขาดีอร่อยคุ้มแล้วก็มี เซอร์วิสชาร์จ ลูกค้าก็ยินดีจะจ่าย แต่ผมว่าให้มันชัดเจน ผู้ประกอบการก็ให้มันชัดเจน ลูกค้าก็จะได้เห็นชัดเจนนะครับว่ามันมีไม่มี แต่ทีนี้เราจะบอกว่าเอาออกเลยก็ไม่ได้ บางร้านเขาก็เป็นประเพณีคิดมี เซอร์วิสชาร์จ มาตั้งนานแล้ว การที่จะเอา เซอร์วิสชาร์จ ออกเนี่ย เพราะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่เข้าไปในร้านนั่นแหละครับซาโจ้ก็อยากจะมองว่าการที่มีไม่มีเนี่ย ผมอยากให้ลูกค้าเป็นคนมอง และเจ้าของร้านเขียนให้มันชัดๆเลยว่ามีและมีเท่าไหร่ บวกแล้วเน็ตอยู่เท่าไหร่ ราคาอาหารบวกแวกแล้วบวก เซอร์วิสชาร์จ แล้วมันเน็ตอยู่เท่าไหร่ เอากันตรงไปตรงมาแบบนี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ ถ้าผู้บริโภคเขาเขียนชัดขนาดนี้แล้ว เวลาเราไปทานเราก็ต้องจ่าย แต่ถ้าเราเขาไม่เขียนไว้ชัดเจน เรามีสิทธิ์ที่ไม่จ่ายได้นะครับซาโจก็อยากจะมองตรงไปตรงมาตรงกลางนะครับ ร้านไหนเขาจำเป็นต้องมี เขาคิดว่าเขาบริการดีอาหารเขาดีมาตรฐานเขาดีเขามี เขาเขียนไว้ชัดอย่างนี้ เราไปทานเราก็ต้องจ่าย แต่ถ้าร้านไหนไม่เขียนไม่ชัดนี่เรามีสิทธิ์ไม่จ่ายได้ เพราะเราคือผู้บริโภคนะครับ ผู้ประกอบการอยากได้ก็ต้องให้มันชัดเจนตรงไปตรงมาแบบนี้ ผมว่าทำอย่างนี้ดีไหม เพราะเรามองกันต่างมุม แต่ถ้ามองมุมผู้บริโภคกับผู้ประกอบการมันมองคนละมุมอยู่แล้ว แต่ถ้าชัดเจนตรงไปตรงมาแบบนี้ ผมว่าเขียนให้มันชัดๆไปเลยแบบนี้ มันจะได้เข้าใจตรงไปตรงมา โอเคนะครับ